เบิ่งครับอีเหลือง เหลืองน้อย ชื่อมันน้อยซื่อๆแต่หัวมันบ่น้อยครับ
ไปยังไง ไปยังไม่ได้แล้วอ่ะ
เหลืองน้อย เหลืองน้อย เบิ่งเหลืองน้อยครับ เอาขึ้นเบิ่งกันนะไอ้สอน
นี่ อืม
เข้าท่าเนาะ
เออ เอาละบ่
โอ้บ่เคยส่งมันขายวะ
มึงเนี่ยเป็นจิ้มๆอยู่เนาะ
เออไอ้คนแม่ วงกินเกียนบุกอยู่ได้ผู้พัน
อือ อุกแน่อยู่แหละ เอางัดขึ้นมึงกันเด้ออดอบ
รอด
โอ้ อุอีอุอี งัดขึ้นมันสุดเลย มันหงายหลังไปเลย เบ้ย เบิ่งในกล้องมันน้อยเนาะ ยังว่าเบิ่งของแท้เด้อเว้ย เปรียบเทียบใส่ขาก็เบิ่งโลดแหละ
อืม โอ้ เยี่ยมถึงเลยเนาะ
เบิ่งโลดกับเกิบ
อืมหัว ในห้อยมาเห็นขวดก็
<laughs> นายฮ้อยมาเห็นบ่
ครับครับครับเอาเฮ้ยเอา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 เลย
<laughs> อือ
ตื่น ต่อคิวกันงงง
<laughs> แต่มันนายฮ้อยมาซื้อมันเนาะ
เออ
แม่ให้นายซื้อซื้ออีหลีนี่
โอ้เขาเห็น